ขาวสะท้อนแสงใหม่ดาวิกา กับชุดเที่ยวทะเลที่ดาเมจเกินต้าน ยืนหนึ่งเรื่องความสวยและความผอมสำหรับใหม่ดาวิกาที่ไม่ว่าจะมาในชุดไหน ความสวยของเธอก็เอาอยู่ ล่าสุดสาวใหม่เช็คอินเที่ยวทะเลหัวหิน พร้อมลงภาพสวยกับชุดท่อนบนสวมเสื้อตัวจิ๋วมาก บวกกับท่าโพสยกแขนใหม่ และมุมหันข้างแล้ว ก็ยิ่งเห็นว่าใหม่ตัวบางมาก เอวมดหุ่นสับสุดๆ ผอมได้อีกจุดนี้ ส่วนอีกเซตมาในเกาะอกสีส้มและกางเกงยีนสั้น สวยออร่าพุ่งกระชากใจแบบสุดๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆ กดไลค์ให้รัวๆ และคอมเมนต์ให้กับความหุ่นแซ่บของใหม่กันเพียบ เช่น ไม้เรียวอยู่ไหน F ชุดนี้ค่ะ มอบมงให้ดาวิไปเลยสิคะ สวยไม่พัก สวยมากค่ะ สับมากแม่ ขอเสื้อคลุมให้แม่หน่อย